อันนี้ดึงท่อ4เส้นนะครับ ดึงกลับมานะครับ งานคนนะครับการจับคีบก้านด้วยระบบ คีบก้านอัจฉริยะของ Goodeng ไม่ต้องมีคนอยู่ คอยจับก้านออกมาคอยส่งก้าน แขนคนปรับองศา ตามแนวแท่นดึงและดันแล้วสามารถปรับ องศาการคีบออกให้อยู่ในแนวระนาบเห็นไหมครับ ปล่อย นะฮะ ไม่เห็นคนแม้แต่คนเดียวในการทำงานนะครับ ประหยัดแรงงาน รถไฟฟ้าสีเหลืองปากซอยลาดพร้าว101สวัสดีครับ